ในกาแฟเนี่ยไม่ได้มีแค่คาเฟอีน สารสำคัญที่พบแล้วช่วยให้กาแฟเนี่ยเหมือนเป็นยาต้านโรคร้ายได้ก็คือโพลีฟีนอลเขียนอย่างนี้ คุณเอาไป search หาในงานวิจัยได้เลยมีเยอะแยะ เขาพบว่าจะช่วยลดโอกาสที่คุณจะเป็นโรคมะเร็งบางชนิด อย่างเช่นโรคมะเร็งลำไส้โรคเบาหวานโรคหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจและโรคสมองเสื่อมพาร์กินสันก็มีสรุปแล้วกัน ห้า ข้อมีอะไรบ้างที่ทำให้คุณเนี่ยดื่มกาแฟแล้วช่วยต้านแก่ต้านโรคได้ ข้อ หนึ่ง ให้เลือกกาแฟที่ปลูกในพื้นที่สูงอย่างประเทศไทยก็ภาคเหนือ ข้อ สอง ก็คือให้ดูว่าเป็นคั่วอะไร ซึ่งคั่วอ่อนจะให้สารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็สารสำคัญอย่างโพลีฟีนอลสูงที่สุด ข้อ สาม ก็คือดูที่การบดยิ่งบดละเอียดสารสำคัญที่ให้ประโยชน์ยิ่งเยอะ ข้อ สี่ ให้ดูที่อุณหภูมิน้ำที่ชง อุณหภูมิที่เหมาะสมที่สุดในการสกัดสารสำคัญของเมล็ดกาแฟก็คือ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า องศา ใครไม่มีเครื่องวัดไม่เป็นไร คุณก็ต้มน้ำให้เดือดแล้วรอ สามสิบ วิแล้วค่อยนำน้ำเนี่ยมาชงก็จะได้อุณหภูมิ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า องศา ข้อที่ ห้า ให้ดื่มเป็นกาแฟดำอย่าเติมน้ำตาลนมครีมเทียมที่แถมก็คือให้เลือกกาแฟที่เป็นออร์แกนิก เราจะดื่มจะกินอะไรทั้งที ไม่เอาสารเคมีเพิ่มละ ไม่ว่าจะเป็นอาหารชนิดใดก็ตามให้เลือกที่ออร์แกนิก ห้า ข้อที่หมอเฟิร์นพูดไปก็คือเคล็ดลับส่วนตัวที่ใช้เลือกเองเหมือนกัน คอกาแฟสายรักสุขภาพสามารถนำไปประยุกต์ในการเลือกดื่มกาแฟของคุณได้ ส่วนถ้าใครที่บอกว่าไม่อยากออกบ้านไปเลือกเองขี้เกียจละเอาที่หมอเฟิร์นเลือกเลยละกันก็สามารถสั่งซื้อกาแฟออร์แกนิกแบบคั่วอ่อนที่ชงแบบ drip ก็คือแค่ฉีกซองกางถุงแล้วก็ใส่น้ำร้อนชงดื่มได้เลย หนึ่งกล่องมี ห้า ซอง เป็นอย่างนี้เนาะปกติกล่องนึงอ่ะสองร้อยเก้าสิบห้า บาท ซื้อ สาม กล่อง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าใครซื้อ ห้า กล่องพิเศษไปเลย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งฟรีทั่วประเทศไทย ใครสนใจ ซี เอฟ กาแฟเดี๋ยวทีมงานส่งรายละเอียดไปให้ ถ้าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันไปให้คนที่คุณรักได้เลย